กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับปักหนุ่มหน้ามนคนหุ่นหมีเหมือนเดิมนะครับที่ Perfectcar ลาซาล 87 นะครับติดสถานีรถไฟฟ้าแบริ่งเดินทางง่ายมากครับท่านผู้ใดอยู่ฝั่งธนท่านผู้ใดอยู่ฝั่งพระราม 3ท่านผู้ใดอยู่ไกลๆอยู่ในกรุงเทพอยู่ในเรียกว่าหมอชงหมอชิดอะไรเดินทางมาได้ง่ายมากนะครับเพราะว่าของเรา Perfectcar เรารับประกันเครื่องเกียร์กล่องให้หมดนะครับผมบริการฉุกเฉินเรามีรถเราดีไม่มีตัดต่อจมน้ำน้ำท่วมกอไม้ไม่มีปักการันตีได้เลยนะครับผมที่อยู่ด้านหลังผมนี่ครับไลฟ์สดใน Facebook ไปบ่อยแล้ววันนี้จับมาชิมลางในช่อง YouTube กันบ้างนะครับผมที่อยู่ด้านหลังผมคันนี้นี่คือเจ้า City 1.5 S ปี 2016 นะครับผมป้ายแดงขายอยู่ 600,000 กว่าบาทนะครับของเราบอกเลยหายไปครึ่งๆครับราคาขายอยู่ที่367นะครับพร้อมเรทดอกเบี้ย 2.79 มีจัดให้ได้นะ367เรทดอกเบี้ย 2.79 ยังไม่พอคุณวางจองแค่ 2,000 นะครับผมลดได้อีก 20,000 บาทนะครับพร้อมของแถมด้วยของแถมไม่ตัดออกเลยนะให้ 20,000 กันไปเลยเท่ากับว่าอันนี้ราคาอยู่ที่ 387,000 วาง 2,000 ลด 20,000 เหลือ 367 พร้อมเรทดอกเบี้ย 2.79 ครับมานี่มานี่มาดูใกล้ๆว่า City มีอะไรกันบ้างนะครับ เห็นกันอยู่แล้วเป็น City car รถ B segment ยอดนิยมครับเครื่อง 1,500 ประหยัดน้ำมันต่างจังหวัดขับได้ดีด้วยเพราะตัวผมก็ใช้ City อยู่แต่จะเดินทางไกลก็ดีในกรุงเทพก็ดีเพราะมันไม่ประหยัดน้ำมันมันเล็กเข้าจอดได้ง่ายนะครับผมก็คันนี้เป็นสีขาวครับกระจังหน้าเป็นทรงคล้ายๆทรงของมูดูโรนะครับแล้วก็มีเป็นแบบโครเมียมมาให้นะ อ่ะไฟหน้าขาวๆไม่มีเหลืองนะ ไม่เหลืองเลยนั่นหมายความว่าใช้งานเนี่ยก็ไม่ได้ใช้งานหนักมากไม่ได้สมบุกสมบันมากนะครับ ไฟหน้าขาวๆใส่กิ้งๆเลยดูบริเวณช่องไฟนี่ตรงนี้ช่องไฟกันชนดูตรงนี้เท่ากันเสมอกันนะช่องไฟฝากระโปรงนี้เท่ากันหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมพูดไปกล้องก็ถ่ายเก็บตามไปแล้วกันเนาะเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ15ครับไม่ใช่ล้อกระทะนะครับอันนี้เป็นล้อแม็กอลลอยให้คุณผู้ชมแล้วนะครับผม ก็ฟิล์มบานหน้าคือจะเป็น40บานข้างเป็น60ก็เป็นสเปคโรงงานนะคุณผู้ชมกุญแจเป็นกุญแจแบบ keyless นะครับสอดมือไปรถปลดล็อกให้คุณเองอัตโนมัติเพราะกุญแจติดรถไว้รัศมีห่างจากตัวรถไม่เกิน80เซนนะครับดูสันด้านข้างครับ เหมือนซีวิกเลย และที่สำคัญ มันตรงเป็นสันตลอดครับ นั่นหมายความว่ามันคือของเดิมๆของโรงงานมาครับผม มีส่วนเว้าด้านล่างให้ด้วยนะ ช่วยเรื่องของการรีดลม aerodynamic เนี่ยทำได้ดีแน่นอน ก็ส่วนตัวลองขับรถคันนี้มาทั้งความเร็วสูงทั้งความเร็วต่ำทั้งรัศมีวงเลี้ยวนะครับ ก็ต้องบอกว่าดีวิ่งเส้นสนามบินสุวรรณภูมิก็เรียกว่าอาจลองสมรรถนะรถกันมาหมดแล้วก็ช่วงล่างดีไม่มีส่ายไม่มีโยกนะ ก็โอเคครับ ขอดูบริเวณช่องตรงนี้หน่อยครับ ผมอยากให้เห็นหัวน็อตทุกจุดนะน็อตภายในแล้วก็น็อตฝาประตู เพราะว่าถ้าเกิดรถโดนมาเนี่ย น็อตฝาประตูมันต้องโดนถอดแน่นอน คือมันหมดสมัยแล้วที่ว่า มันก็ยังไม่หมดความรู้เดิมมันก็ยังใช้ได้อยู่นะที่มาเดินเคาะๆกันอย่างเงี้ย แต่หลังๆเนี่ยครับรถมันมีประกันชั้นหนึ่งมาซ่อมศูนย์ครับคุณผู้ชม อันไหนเกิน 50% เนี่ยมันตีเปลี่ยนหมดมันถอดฝาประตูเปลี่ยนไปเลยทั้งแผงนะครับ เราก็เลยต้องมาดูหัวน็อตกัน ถ้าเกิดมีถอดเราถึงต้องมาดูตรงบริเวณคานตรงนี้ด้วยที่เราดึงยางขอบยางออกมา แต่เราต้องดูตรงหัวน็อตก่อนนะครับ อันนี้เป็นบริเวณทางด้านท้ายนะครับ ก็พิมพ์นิยมครับ เห็นกันอยู่บนท้องถนนเยอะอยู่แล้วไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนครับ แต่ชอบไฟท้ายใหญ่มาถึงด้านข้าง ดีนะ แล้วก็ผมชอบมันมากๆเลยตอนมันออกมาเนี่ยอยากจะซื้อมันอยู่ 600,000 กว่าบาท แต่ตอนนี้มันเหลือ 300,000 ก็ออกรถ 2,000 ผ่อน 7,000 ได้นะคุณผู้ชม หรือใครอยากออกร้อยเดียวก็ได้ ใครไม่อยากเอาส่วนลดก็ได้นะ แต่มันเป็นสิทธิ์ของคุณผู้ชมนะครับ ถ้าคุณอยากได้ผมก็แนะนำคุณวาง1,000ผมก็ให้10,000นะ วาง 2,000 ผมก็ให้ 20,000 มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้นะครับผม เซ็นเซอร์ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปิดฝากระโปรงหน่อยแล้วกัน โอเคครับ เปิดฝากระโปรงเรียบร้อยนะครับผมก็ดูช่องเก็บสัมภาระด้านในได้เลยก็กว้างขนาดไซส์อย่างผมก็ลงไปนอนเล่นได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อ่ะถ่ายพวกตามซอกตามช่องอะไรพวกนี้ตามของคุณให้ดูได้เลยครับ ตามสไตล์คุณโปรดิวเซอร์ได้เลยครับ อ่ะที่เก็บยางอะไหล่มีนะ มียางอะไหล่อุปกรณ์แม่แรงมีพร้อมดูหัวนงหัวน็อตดูอะไรพวกนี้ได้เลย ตัวกระจกบานหลังมีไล่ฝ้าหลังมาให้ แล้วก็โลโก้ E85 ครับ เติม E85 ได้นะครับผมก็เท่ากับว่าเติมนอกจากเบนซินแล้วเติมได้หมดเลย ไปด้วยครับไม่เบนซิน นอกจากดีเซลแล้วคุณเติมได้หมดเลยนะครับผมก็อันนี้ dimension ทางด้านขวา หาเลย หารอยบุบหาริ้วหารอยหาอะไร มีคราบตรงนี้นิดนึงขัดออกนะครับ เพราะว่าก่อนลูกค้าจะรับรถเรามีการขัดเคลือบสีให้คุณลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะครับ ชอบฟิล์มด้านข้างนะ ฟิล์มบานท้ายเนี่ย80 อันนี้60 60 40 ก็ถือว่าฟิล์มโอเคดี ด้านท้ายส่วนตัวดีมากครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ โอเคครับ อยู่ด้านในตัวรถเรียบร้อยครับคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่า โอเคครับ ตามสไตล์ของ City Car รถ B Segment นะครับผมก็ จุดเด่นของ Honda เลยคือดีไซน์คอนโซลไม่มีการล้าสมัยแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนผ่านไปกี่ปีแล้วนะครับ ก็ อารมณ์คล้ายๆ นั่งอยู่ในกึ่งพวก รถซุปเปอร์คาร์ผสมกับยานอวกาศนิดนึงนะ ก็ชอบในส่วนของตัวหน้าจอเขาเนี่ยครับ มันเป็นสีฟ้าผมสตาร์ทอยู่เนี่ยเป็นสีฟ้า เนี่ยแต่ถ้าเกิดผมแตะคันเร่งใส่เกียร์ D ไฟตรงนี้มันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวให้นะ
ไหนอะ
เนี่ยต้องรถต้องวิ่ง ขับมาไม่สังเกตเลยปิยวุฒิ
เราต้องวิ่งไงนึกว่าจอดแล้วเห็น
ใช่รถต้องวิ่งรถต้องวิ่ง แล้วก็เอ้ยโอเคผมชอบมาก หน้าจอเรือนไมล์โอเคดี เป็นแบบดิจิตอลกันเกือบหมดแล้วนะ แล้วก็กระจกข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าให้นะครับ เป็น central lock ให้ก็มีระบบป้องกันการลื่นไถลมีให้นะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นคอนโซลตรงกลางเป็นสีดำแบบเป็น no black นะครับผมเป็นหน้าจอวิทยุซีดีทั่วไป แต่ถ้าเกิดใครอยากเปลี่ยนใส่เป็นจอ 2 ดิน อยากใส่จอ Pioneer อะไรพวกนี้ใส่ได้นะครับผมว่ามันก็ค่อนข้าง match กับรถนะ แต่อันนี้แม้กระทั่งเดิมๆเป็น CD ของเขาเนี่ยก็สามารถต่อบลูทูธรับสายวางสายได้นะครับผมฟังเพลงจาก YouTube ก็โทษครับจากบลูทูธก็สามารถฟังได้ แอร์ก็ทั่วไปครับเป็นแอร์มือหมุนนะคุณผู้ชมนะ หัวเกียร์ก็ไม่ได้ดีไซน์ล้าสมัยนะ ก็ดีไซน์ดีไม่ได้ขี้เหร่มีเกียร์ S สำหรับต้องการใช้เป็นโหมดสปอร์ต มีเกียร์ L ต้องการเป็นเกียร์ low สำหรับขึ้นเขาก็มีมาให้นะครับผม เบรกมือโอเคดี คันนี้ทำเบาะหนังให้คุณผู้ชมนะ ทำเบาะหนังมาให้เรียบร้อยนะครับ เป็นหนังเดิมๆสีดำนะครับ หนังตึงนะครับ ดูหนังตึง โยนเหรียญไปนี่เหรียญเด้งดึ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 งเด้งไปเป็นตึก3ชั้นเลยคุณผู้ชม
ไม่ได้เวอร์นะทำมาแล้วนะ
ไม่เด็ด ฮะ
เกือบถึงชั้น3
ทำที่ไหนมาเนี่ย
อ๋อโอเคโอเค
โอเค โอ้โห แล้วพูดไม่ได้เวอร์ด้วย เอาดูด้านท้ายกันหน่อยครับ อ่ะด้านท้ายครับผมก็เป็นบรรยากาศตัวเบาะให้ดูว่ามีย่นตรงไหนไหมมีด้ายปริด้ายแตกอะไรตรงไหนไหมก็ไม่มีให้นะครับ เปิดดูคอนโซลให้หน่อยมีอะไรมามั่ง เปิดเลยเร็วๆสมุดคู่มือมีให้นะครับคุณผู้ชมรถไม่ได้มาแบบรถเถื่อนนะไม่มารถเถื่อนรถมีที่มาที่ไปนะแล้วก็มีรับประกันให้หมดทุกอย่างนะครับปะภายในเสร็จแล้วมีคนเดินมาดูแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปดูหน้าห้องเครื่องกันแล้วครับ เหมือนไฟจะลนก้นเราแล้วนิดนึง โอเคครับ อยู่ด้านหน้าห้องเครื่องเรียบร้อยนะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะ ราคาตั้งขาย 387 จอง 2,000 ลด 20,000 เหลือ 367 นะครับ ผ่อนแค่ 7,000 6 ปีเท่านั้นจบเลย ใครเรทดอกเบี้ยพิเศษ เครดิตดีเรทดอกเบี้ยพิเศษ ผ่อนแค่ประมาณ 6,000 6 ปีจบเลยนะครับ ไม่มีต่อเพิ่มแล้วนะครับผม มาอยู่ด้านหน้าห้องเครื่องครับคุณผู้ชมก็ฝากระโปรงตามอกอยู่ครบนะ ฝากระโปรงเดิมๆของตัว Honda เขาเลยนะครับ รถทุกคันเราไม่มีโดนหนักโครงสร้างหลัก ดูเลยน็อตด้านข้างมีโดนไหมไม่มีนะครับผมน็อตไฟหน้ามีถอดหรือเปล่ามา QC ก็ยังอยู่นะ แล้วก็ถ้าไปดูจากสายตานี่ห้องเครื่องนะคุณผู้ชม ไม่ได้มีอะไรเยิ้มกรองน้ำมันเครื่องก็ดูแล้วก็ยังใหม่ๆอยู่ ตัวบริเวณไดชาร์จสายพานก็ยัง ไม่เรียกว่าไม่เรียบไม่หมดอ่ะมันยังไม่สึกก็ยังใหม่อยู่เลยนะคุณผู้ชม ก็นั่นหมายความว่ารถมีการ maintenance ที่ดีมี maintenance ที่ถึงนะครับ สภาพรถมันถึงออกมาเป็นอย่างนี้ได้ ผมเคยเจอนะ รถบ้านวิ่งโคตรน้อยเลยจริงๆ วิ่งน้อยแต่เครื่องเยิ้มมาเลย อันนั้นก็มีเหมือนกันนะ ตัดสินรถอย่าตัดสินแค่เลขไมล์อย่างเดียวครับ บางที่มันกลับมันกอกันได้ แต่ของผมรับประกันไม่มีกอนะ ถ้ากอมาคืนซื้อคืนเต็มราคา แต่เลยอยากให้ดูในส่วนของสภาพเป็นหลักมากกว่านะครับ พุกพวกนี้ก็ไม่ได้มีและไม่ได้มีถอดนะ เพราะพุกพวกนี้มันต้องงัดขึ้นมา มันต้องงัดอยู่เหมือนรถของผมเลย แต่ของผมเคยเปลี่ยนกระจังแล้ว เปลี่ยนไปใส่กระจังแต่ง สวิตช์รีเลย์อะไรแบตเบิดอะไรอยู่ครบนะครับผม โอเคไปเดี๋ยวเราไปชมของแถมกันบ้างว่า 387 ลดแล้ว 367 ได้อะไรกันบ้าง ไปชมกันครับ โอเคครับขออนุญาตสรุปของแถมเจ้าน้องไว้คันนี้กันหน่อยละกันนะครับผมราคาตั้งขาย 387 นะครับสำหรับเจ้า City 1.5 ตัว S ล้อแม็กตัวนี้นะครับ เป็นรถปี 2016 นะครับผม maintenance ถึงเครื่องไม่เยิ้มเครื่องไม่เยิ้มใหม่ๆเลยนะคุณผู้ชมนะ ก็วาง 2,000 รถ 20,000 ราคารถเหลือ 367,000 พร้อมเรทดอกเบี้ยพิเศษครับ เริ่มต้น 2.79 ถ้าใครมีเครดิตดี คุณออกรถ 2,000 คุณผ่อนไปเลยครับ เดือนละ 6,072 งวดจบนะครับผม 72 งวด 6,000 ถ้าเครดิตดีนะ ถ้าไม่ได้มีเครดิต อยากสร้างเครดิต อยากปั้นเครดิต ไม่อยากไปออกรถที่ผ่อนป้ายแดง 8,000 9,000 นะ คุณก็มาออกอันนี้ก็ได้ผ่อนเดือนประมาณ 6,000 นะครับ 6,000 ก็มาจบๆไป 6,000 ไป 84 งวด 72 งวด 6 ปีนี่ก็ตกอยู่ประมาณ 7,000 ก็มาขับเอาไปเลยนะครับ เบื่ออยากขายต่อราคาก็ไม่ตกมากนะคุณผู้ชมนะ ก็ของแถมมีครับ ค่าจัดค่าโอนเลยฟรีให้ไปเลยให้คือให้ปักไม่เก็บก็คือไม่เก็บไม่เอาไม่เอาจริงๆคุณผู้ชม แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายไส้กรองให้ถึงมันจะใหม่ ผมก็ยังเปลี่ยนใหม่ให้อยู่นะครับ พร้อมรถบริการฉุกเฉินทั่วประเทศปีหนึ่งรถสไลด์เนี่ยให้ไปเลย พร้อมการรับประกันเครื่อง การรับประกันเกียร์ การรับประกันกล่องสมองกลให้นะครับ และฟรีค่าแรงค่าอะไหล่ที่เรารับประกันให้คุณผู้ชมกันเลยนะครับผม ก็ที่สำคัญศักยภาพโชว์รูมของเราคือเราเป็นโชว์รูมค่อนข้างใหญ่ บางคนไปดูที่อื่นมาจัดได้ยอดไม่เต็มของเราสามารถทำได้ มันอยู่ที่ power ของเราในการส่งยอดแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะครับผมซึ่งอันนี้เราทำได้เยอะ สูงสุดเรายื่นกู้ได้สูงสุดถึง 115%นะครับ รถทุกรุ่นในโชว์รูมของเรานะ ก็ใครอยากใช้เงินออกรถน้อยๆ ดอกเบี้ยถูกๆ ก็มา Perfectcar ลาซานครับ อยู่ที่ลาซาน 87 ปักแนะนำให้ได้ครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วต้องขออนุญาตขอตัวลากันไปกับน้องไว้คันนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ